เพื่อนกินเช้านี้นะครับ พร้อม ขอบคุณครับ
ถ่ายกับนางแบบผมฟู
เดี๋ยวจะลานสกาเข้าตรงส่วนสลานมันอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ฝ่าพายุไปเลยเฉลยว่าไงอะคะ
ไม่นั่นนะเริ่มจากตรงไหนเขาธง
ต อนแรกเราก็ เอา
เขาธงเริ่มจากศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง
ค่ะ
แล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆแล้วก็ผู้ชายมีผู้ชาย7 คนผู้หญิง8 คนไหมอะเดาเอา
13 คนอ่ะ14 คนอ่ะ
แล้วก็ ฝนตกสอกแสกสอกแสก
ไปทั้งลมทั้งฝน
ไปทั้งลมทั้งฝนแล้วก็
เออ
ผู้ชายก็ช่วยดูแลผู้หญิง
ดี
เออ
ก็ถ้า
มาก
เออเออ
รถติดผู้ชายดูแลผู้หญิงดีมากแล้วก็มีพี่คนนั้นชื่ออะไร
เออเออ
เรา
พี่เขาเป็นตากล้องที่ดีมากเลยแล้วก็เวลารถมากพี่เขาก็จะทำอย่างนี้
เออ เออเออ เออเยอะเยอะ
แล้วก็ไหว้
ชอบตรงนั้นแหละนะเออ
ค่ะ คือดูแลกันตลอดเลยค่ะแล้วก็
เออ
ไปทั้งลมทั้งฝนแล้วก็
ตลอดเส้นทาง 80
ตอนแรกเรา
เออ
กิโล
กะว่าเราจะไปกิน อาหารเช้าที่เขาธงใช่ไหมคะแล้วก็พอดีมีพายุ
อืม ใช่ เข้า
มีฝนตกหนักก็เลยแวะกินข้าวต้มนี่เป็นน้องใหม่ค่ะเพราะว่าเป็นการปั่นครั้งแรก
แล้วทีนี้ ครับ <laughs> ทางปั่นทางไกลครั้งแรกนะ
ของทีมอะไรนะ
มันเดย์ไบ
เออปั่น
ของทีมมันเดย์ไบไปครั้งแรกค่ะแล้วก็
เออเออปั่นทางไกลเออ แล้วที่ไปเดินทางเดินบนภูเขาว่าตรงไหน
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะช้าๆยังไม่ถึงค่ะแล้วก็
อ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึง
แวะที่สวนกัปตันเพื่อบอกคนทำกับข้าวว่ามากันเท่านี้นะให้ทำกับข้าวให้อร่อยอร่อยแล้วก็ลงไปหาดพบรัก
<laughs> เออ อืมอืม เออแล้วพบไหม
เสร็จแล้วก็ มีรักอยู่แล้วไม่ต้องพบแล้วค่ะมีรักล้นอก
พบนะ
เพราะในกลุ่มนี้มีแต่ความรักค่ะ
เออเออเออ
เสร็จแล้วก็ เดินทางต่อไป เขาธงใช่ไหม
เขาธง
เสาธงแล้วก็
เขา
เขาธงแล้วก็แวะถ่ายรูปที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย
นะ เอออืม
ก็พอไปถ่ายรูปก็คนเรามันได้อารมณ์ใช่ไหมคะ
เออ
ก็กลิ้งมั่งนั่งมั่งนอนมั่ง
<laughs>
เหนื่อยกับการขึ้นเขาไม่คิดว่าครั้งแรกของตัวเองจะ
เพราะว่า อันตะกี้
เออถึงสวนกัปตัน
ไม่ถึงนู่นแล้วมาแล้วลงจากเขาธงแล้วลงแล้วแล้วก็ถ่าย
เขาธงเขาธง
อ่า
รูปใช่ไหมคะ
ว่าสวน
แล้วก็แวะที่ อาจารย์เทียนชัยชีวโก
อ๋อ
อาจารย์เทียนชัยชีวโกแกจะทำกาแฟที่ว่าผสมถังช่างนั้นถังเช่าถังเช่า
โอ้ถังเช่าถังเช่า
ค่ะ อาจารย์ไปซื้อที่ตรงนั้น4 ไร่รู้สึกว่า6 ล้าน
ครับ
ประมาณ 3-4 ปีได้แล้วก็ ข้างในปูดมากเลย ข้างในสวยงาม
ในสวยมาก
<laughs>
สวยมากค่ะสวยมากแล้วก็มัน
มันจะมีน้องอยู่สองคนพาไป
ท่านผู้ว่าชอบไปนั่งทานข้าวบ่อยที
อืมอืมอืม่
บ้านอาจารย์เทียนชัยเนี่ยค่ะแล้วก็พอดีหนูว่า สนิทกับอาจารย์เทนชัย แล้วก็กะว่าจะไปเซอร์ไพรส์ท่าน ไปถึงไม่มีใครเลย
อืม
<laughs> ก็โทรหาท่าน
<laughs> เซอร์ไพรส์จริงๆนะ
ค่ะท่านก็เลยบอกว่า ให้ไปถึงตรงนั้นแล้วให้ไปหาไปขึ้นไปที่ต้นไทร
ต้นไทรต้นใหญ่
ค่ะต้นใหญ่มากที่ว่าเราโพสในรูปค่ะแล้วก็พวกเราก็ขึ้นไป
เออเออ
ไปถึง
มีทั้งพายุมีทั้งหอบโอ้ยแต่ว่าสุดยอดกว่านั้นนะคะ
เจอพายุ
พอขึ้นไปบนยอดเขา
400 เมตรเองพี่ 400 เมตรเองขึ้นไป400 เมตร
ตรงนั้นพอเราขึ้นไปบรรยากาศดีมาก
อ๋อ
สวยสด
อืม
คืออากาศบริสุทธิ์มากเลยใช่ไหม
อืม
คนนี้ลงไม่ได้หัว ตอน
ตอนนี้ขาลงกันลงไม่ได้ค่ะ
วันหลังถ้าไปใหม่ถ้าสมมติว่านักปั่นจะไปนะให้เอาตอไปกันเอาตอน ลากลงมา
ต่อมา
รุดมาแต่ว่า
นี่
ไปก็
นี่
ฮะ
ภาษาใต้อันทดมา
ทอด
อะไรเด้ออะไรเด้อกลัวเลยลงตั้งนานกลัว
แต่ว่า พอเราไปก็มีอาจารย์เชนชัยให้คนนำพวกเราไป2 คนใช่ไหมพอเราขึ้นไปบนนั้นอากาศดีมากวิวสวยที่สุดเลย
เออ
นี่กล้าการันตีได้เลยว่า Nakhonศรีธรรมราชเนี่ยค่ะไม่แพ้เขาใหญ่เลยเขา
สวยสวย
เออ
ค้อเราไม่ต้องแทกเรือไปถึงนู่นหรอก
เออใช่แต่เราว่าสดบริสุทธิ์กว่านะ
ใช่บริสุทธิ์กว่า
ใช่
อืม
บริสุทธิ์กว่า แล้วก็ตอนขาลงก็น่ากลัว เพราะว่าทางมันจะแบบเนี้ยสี่ขึ้นไป400 เมตร แต่ทางมันชันใช่ไหม
ได้สัก3 โลได้มั้ง
แต่ว่า
แต่เราไม่ได้โอบอกว่า
พอขึ้นไปตรงนั้นนะพายุ
ฝนมันตกหนัก
เออ
คือพายุแรงมากเลยพายุแรงมาก
เออ อืม
ไอคนที่นำเราบอกว่าอย่าไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เพราะว่าเดี๋ยวต้นไม้มันจะ
อืม
กิ่งมันจะ
กิ่งมันจะหักทับเราได้เราก็มายืนอยู่ตรงนี้เสร็จเราก็บอกว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเราอยากถ่ายรูปใช่ไหมพอเดี๋ยว
ฝนตกเราก็ตาย
ฝนก็หยุดตกเลย
หยุด
อืมอยู่ได้ถ่ายรูปด้วยนะอืม
ค่ะเราก็ได้ถ่ายรูปกันพอเราถ่ายรูปกันเราก็ลงมาทีนี้พอลงมาใช่ไหมคะลงเสร็จเราก็อ๋อเขาเรียกกาแฟเราด้วยลืมไป
อืม เออไม่
เขาเลี้ยงน้ำด้วย
แสดงว่าฝนแสดงว่าฝนนครศรีธรรมราชพูดรู้ฟัง
ใช่ใช่ อาจารย์เทนชัยเลี้ยงทั้งกาแฟเลี้ยงทั้งน้ำก็คือ
น้ำ
เออ
อาจารย์เทนชัย
ด้วย ถ้าไม่
เออ
ใครไปเยี่ยมท่าน
ได้กาแฟแก้วนั้นเรา
เออ
ท่านน่ะ
ขึ้นเขาไม่รอด
จะต้อนรับเต็มที่เลยค่ะเชิญเรียนเชิญทุกคนไปได้เลยนะคะถ้าไม่รู้จักก็บอกว่าไปในนามร้านอีสานบ้านสวน
เออ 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 อืม
อ่
ได้โฆษ
ได้
า
ณาช่องเรา
ได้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 บอกว่าพี่เป้าฝ่ามือสองแนะนำ
อ่า บอก
อาหารนะคะ
ไปก็
แก
อ่า
เดี๋ยวอาหารก็มีแกง
มาให้สวยพูด
<laughs>
เอาไม้เอา
ไม่ตาม
นี่หน่อไม้สับมันน่ากินมากเออเออเออ
อร่อย ใช่ค่ะหน่อไม้ที่ปลูกที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย
อืมอืมได้กินอาหารคลีนเลยนะ
ไข่เจียวปีกล้วย
ค่ะไข่เจียวปีกล้วย
เออ เออ
น้ำพริกลูกอึ่ง
น้ำพริก
ไอ้ยา
แล้วก็ปลาช่อนจีรู้จักปลาช่อนจีไหมคะ
ยา อะ ไม่รู้จัก <laughs> เผาเผา
ปลาช่อนจีเนี่ยมาจาก ปากไม้ไม่ใช่เผานี่ก็ต้องเผาได้จีนี่คือ
จีนี่ตั้ง
ใส่ใบตอง
ใส่ในใบตองใส่บนใบตองปลาช่อนจีแล้วก็มีอะไรอะอะไรปลาทอดเหรอ
บนฐาน อ๋อ อืมอ่า
ปลา จวด ปลาจวดทอด
อืมได้
แล้วก็
ปลาจวด
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะอร่อย
กินข้าวกี่จานคะ
จานเดียวค่ะเพราะว่าทุเรียนวางอยู่เราทุเรียน
<laughs>
เสร็จแล้วก็กินกันสนุกสนานกินกัน
เออ
กระโดดน้ำ
แต่เราก็สุดท้ายเราก็ยังถ่ายรูปอีกนะเพราะเราเป็นคนชอบถ่ายรูป
กินเสร็จก็ไปเล่นน้ำ
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ไม่เล่นเพราะเขาอิ่มแล้วเขาง่วงนอนเขาก็นอนกันตามอัธยาศัย
ไปถึงสวนระกำเลยนะคะไว้สวนสละ
เสร็จแล้วทีนี้ก็ ผ่านมามีในกลุ่มเขาบอกว่าให้มา ทาง
ศาลาสังกะสี
ศาลาสังกะสีก็พอผ่านศาลาสังกะสีก็เห็นสละป้าดีลุงกล้วยป้ากล้วยลุง
อืม
ป้า
ลี
ป้าดี
ป้าดี
เออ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 
ก็เลย ดาก็เลยบอกว่าเฮ้ยดารู้จักเราก็เลยแวะกันไปที่สวนสละก็ได้กินสละอีก
อืม เออ
แล้วก็ซื้อกลับมาคนละโล2 โลแล้วก็ขากลับสนุกมากเพราะว่าทั้งลมทั้งฝนพวกเราไม่หยุดเลยค่ะลมพัดมาเลยค่ะอ๋อลืมที่สวนกัปตันเราเอาแกงกลับมาด้วยนะคะ คนละถุงสองถุง
อ่า
จบแล้วนะคะบ๊ายบาย
เออบายบายครับพบกันใหม่พบกันใหม่ครับพบกันใหม
เล็กๆนี้สนุกมากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยววันจันทร์นี้เราจะมา
่
เป็นในสมาชิกกัน